ผมอนุกูลเต็มวุฒิพงศ์ครับเป็นพนักงานโทรศัพท์ซึ่งต้องทํางานในบ่อโทรศัพท์เขาเรียกว่าบ่อเมนโฮลการทํางานต้องทํางานกลางคืนและเวลาทํางานนี้จะมีอาการอั้นฉี่ครับเพื่อที่ไม่อยากขึ้นไปข้างบนต้องเรียกคนอบันไดขึ้นมาทําให้เสียเวลาเราก็อั้นฉี่อยู่ตรงนั้นจนทํางานไปพอถึงขึ้นไปแล้วแทนที่จะได้ฉีง่ง่ายๆมันก็ไม่ง่ายซึ่งมันเป็น บ้านคนและถนนเป็นอะไรอย่างนี้พอนานๆาขึ้นรู้สึกว่ามันฉี่ไม่ออกปวดปวดอันทะปวดจนให้เมียเนี่ยไปให้หาซื้อยามาให้รับประทานก็เป็นยาธรรมดามันก็เหมือนเดิมพอไปเข้าโรงพยาบาลหมอเขาจะรู้แล้วว่าหมอเขาต้องแย่ต้องสวนเราไม่อยากทำเราหนีเลยครับหนีออกจากโรงพยาบาล แล้วมีครั้งหนึ่งคล้ายๆว่าผมจต่พักผ่อนไม่เต็มที่ผมรู้สึกปวดหัวมากแล้วก็วูบมืเลยเริ่มมาจากตรงเส้นเลือดสมองตีดนี่แหละครับปวดจนแบบไม่รู้ตัวสลบนอนไปเลยครับพอรู้สึกตัวอีกทีคือมันยกขาไม่ได้แล้วก็มองคน่จำไม่ได้มองใครว่ามันมองหน้าเราเยอะตอนมาอยู่บ้านได้ประมาณ ร่วมปีครับแฟนขายโจ๊กแล้วก็มีคนที่รู้จากเรื่องนี้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้กับแฟนแฟนก็เลยมาทดลองให้กินมันมาไล่คู่อัะนนะั้ตัวตัวนั้นมันเป็นมาก่อนเป็นมาก่อนก็รู้สึกว่าดีดีไปแล้วนะรู้สึกว่าดีเลยแหละดีแล้วเราก็ปกติเที่ยวทำงานกินเหล้าดุดบุรี่คือหลังจากนั้นจากที่นอนอยู่ มองหน้าคนเป็นหลายๆหน้าเริ่มขยับได้อะไรได้เอ๊ะมันดีมั้เราก็ใช้หัดเดินพอทำได้เดินได้ขยอย่างเราไม่เอาแล้วบอกเขามีเอาไปเก็บเลยมันไม่ดีเราก็เดินด้วยตัวเองจากที่ว่าตรงดินสีปากฝั่งข้างขวามันจะชาๆมันก็เริ่มหายเอะมันดีเราดื่มน้ำอะไรมันก็ไม่หยดย้อยแล้ว ทุกวันนี้ช่วยเหลือตัวเองได้ดีไปไหนมาไหนได้ดีอย่างที่เห็นนี่แหละครับขอบคุณผลิตภัณฑ์พอนิตินครับขอขอบคุณครับ